สวัสดี ฉัน Rebecca Major ผู้จัดการฝ่ายการสื่อสารและการศึกษา จากทีมวิจัยและพัฒนาของ Pharmanex หลายคนอาจสงสัยว่าไข่มีส่วนเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลของเราหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่ดีมาก ไข่เป็นหนึ่งในแหล่งคอเลสเตอรอลที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในอาหาร และเป็นเวลาหลายปีที่นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าการรับประทานคอเลสเตอรอลจากอาหาร เช่นไข่ จะเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายของเรา แต่การวิจัยล่าสุดระบุว่านั่นอาจขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล โดยบางคนอาจตอบสนองต่อคอเลสเตอรอลในอาหารได้ดีกว่าคนอื่นๆ โดยเฉลี่ยแล้วคอเลสเตอรอลที่มาจากการบริโภคอาหาร คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 30% ของคอเลสเตอรอลในร่างกาย และอีกประมาณ 70% ที่เหลือ ถูกสังเคราะห์โดยร่างกายของเราเอง และร่างกายของเราสร้างคอเลสเตอรอลได้อย่างไร คอเลสเตอรอลที่ผลิตขึ้นภายในร่างกาย ปกติมีการสร้างจากตับของเรา โดยเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนมาก พื้นฐานแล้วมาจากเอนไซม์ที่เรียกว่า HMG-CoA reductase ในตับของเราทำการเปลี่ยนสารตั้งต้น HMG-CoA เป็นคอเลสเตอรอล ดังนั้นหากระดับคอเลสเตอรอลสูงขึ้น สิ่งที่เราต้องการก็คือการยับยั้งเอนไซม์ HMG-CoA reductase เพื่อให้ร่างกายคงสมดุลระดับคอเลสเตอรอลที่ดีต่อสุขภาพได้ดีขึ้น และผลิตภัณฑ์ทำงานอย่างไร Red Yeast Rice หรือพูดให้เจาะจงกว่านั้นก็คือ ยีสต์สายพันธุ์พิเศษที่ได้มาตรฐานของ Monascus Purpureus Wen Yeast หมักบนข้าวเกรดพรีเมียม มีการศึกษาว่าช่วยส่งเสริมระดับคอเลสเตอรอลสมดุลในร่างกายอย่างตรงจุด การทำงานยับยั้งเอนไซม์ HMG-CoA reductase ที่พบใน Red Yeast Rice มีแนวโน้มทำงานภายในร่างกาย โดยช่วยส่งเสริมระดับคอเลสเตอรอลสมดุลของร่างกาย ที่ Nuskin Red Yeast Rice เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของเรา ซึ่งช่วยส่งเสริมระดับคอเลสเตอรอลที่สมดุลต่อสุขภาพ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้มี Red Yeast Rice จากธรรมชาติที่ได้มาตรฐานทางวิทยาศาสตร์ ควบคุมกระบวนการผลิตเฉพาะของ Red Yeast Rice ที่สามารถให้สารยับยั้ง HMG-CoA Reductase ได้มากถึง 17 ชนิด องค์ประกอบที่สำคัญใน Red Yeast Rice คือคุณภาพมาตรฐานด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์และการวิเคราะห์ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดเชื้อ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกแคปซูลมีองค์ประกอบในระดับที่กำหนดทุกครั้ง พร้อมการทดสอบอื่นๆ รวมถึงปริมาณโลหะหนัก การทดสอบจุลินทรีย์เต็มรูปแบบ และตัวทำละลายที่ตกค้าง แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ คุณรู้หรือไม่ว่าหาก Red Yeast Rice ไม่ได้ผ่านการหมักภายใต้สภาวะที่มีการควบคุมอย่างระมัดระวัง มันสามารถสร้างซิตินินได้ ซึ่งซิตินินเป็นสารอันตรายที่อาจส่งผลต่อการทำงานของไต จึงมีการทดสอบอย่างเข้มงวดอย่างละเอียดถี่ถ้วน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการคุณภาพ 6S ของเราที่เรายึดมั่นเพื่อให้มั่นใจในคุณภาพ ความปลอดภัยและประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ Red Yeast Rice จึงได้รับการตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าผ่านข้อกำหนดด้านความปลอดภัยที่เข้มงวดสำหรับสารซิตินิน Red Yeast Rice เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่โดดเด่น ซึ่งได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์และว่าช่วยส่งเสริมระดับคอเลสเตอรอลที่สมดุลต่อสุขภาพ โดยเป็นส่วนประกอบตามธรรมชาติร่วมกับการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพและการออกกำลังกายที่เหมาะสม และตอนนี้คุณสามารถคงสมดุลระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายให้แข็งแรงได้ด้วยผลิตภัณฑ์ Red Yeast Rice